โอ้ยเผ็ดจัดจ้านเลยคุณเอ้ย รู้อย่างนี้ทำกินตั้งนานแล้ว ตำทุกอย่างที่มีอยู่ที่บ้านเอาลองดูลูกลองดู อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย เฮ้ ฝนจะตกเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โหมืดจังเลย เฮ้นั่นยายถืออะไรมาพลุงพลังเลยอะไปดูหน่อยสิ
อุ้ย เผ็ดเลยหิ้วมาโอ้ย ไม่รู้จะทำอะไรวันนี้เซ็งเบื่อทำของกินแปลกๆมั่ง
เฮ้ยยายจะทำอะไรอะทำไมของเยอะจัง
เนี่ยเฟิร์ส ยายเบื่อเบื่อลูกไม่รู้จะกินอะไรเนี่ย ตังก็ไม่ค่อยมีซะด้วยเนี่ยยายว่าจะทำอะไรก็ได้ตำอะไรใส่เข้าไปยังอะไรก็ใส่เข้าไปแล้วตำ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 แล้วก็กิน
เอ้ยยายแล้วมันจะกินได้เหรอครับถ้าของเนี่ยมาผสมกันทุกอย่างเลยเนี่ย
ลองดูจะเอากับยายไหมล่ะ เห็นในทีวีก็เอาของแปลกๆมาตำอ่ะลูก เราก็ต้องลองดูมั่งเนี่ย เอ้ย เอาของทุกอย่างที่มีมาตำตำตำเดี๋ยวลองดู ว่ามันจะออกมาแบบไหนเนี่ย แหม
ยายใส่มะละกอไปเยอะเลยครับผมชอบกิน
อ๋อได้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 นี่ตำพริกก่อนเอาเผ็ดไหมลูก เผ็ดจัดจ้านเผ็ดระเบิดเลยนะ ว้ายพริกนี้รับรองเผ็ดแน่นอน แหม ใส่กระเทียมเอามาตำให้ยายตำให้ยายเลยเอาช่วยกันลองดู ฮ่า สูตรของยายเองแหละ เดี๋ยวยายใส่มะละกอแล้วนะ
สวัสดีครับ
เอาเลยใส่เยอะๆเลย เอาใส่ไปแล้วมะละกอครึ่งครกไปเลย เอาพ่อดาว ตำไปเรื่อยๆลูกเอาตำไปเรื่อยๆตำไปเรื่อยๆใส่ทุกอย่างที่บ้านเรามีไงลูก
ไม่เขือด้วยเหรอครับ
เอาใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย ใส่ทุกอย่างที่บ้านเรามีเอา เอาไปเลยใส่ลงไปด้วยมีอะไรเราก็ใส่บ้านเรามีอะไรก็ใส่ไปให้หมดเลยลูกเอา ตำเลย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 ดูสิรสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงวันนี้โอ้ยได้กินของแปลกของแซ่บแน่เลยพดเอ้ยเอาตำเลยลูกตำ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 มีอีกอย่างหนึ่งเอาเป็นตัวตาม แข้งจอยกะปิด้วยเอาตำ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  แล้วก็ใส่มะนาวสุดท้าย พอใส่มะนาวให้หอมไหมพด
โอ้กลิ่นหอมใช้ได้เลยครับยาย
<laughs> ตำพิสดารของยาย
ผมว่าน่าจะอร่อยนะครับ
<laughs>
น่าจะอร่อยนะ
ลองชิมดูไหมอ่ะ อ้าวเสร็จแล้วลูก เนี่ยแต่เดี๋ยวมีวิธีการกินอีกเดี๋ยวเอานั่งลงกินสองคน นี่ เปิด นี่มาห่อใส่นี่เลย เอา เราดูดูดู ใส่ไปในใบชะพลู แล้วก็กิน อร่อยไหมลูก
ยายลองดูสิครับ
แล้วเฟิร์สไม่กินน่ะลองดูลูก
เดี๋ยวให้ยายลองก่อน
อร่อยโคตร จะเผ็ดไปหน่อย
อร่อยจริงเหรอครับ
อร่อยลองดูสิ
ไหนขอลองชิมดู
เดี๋ยวไปทำให้ เดี๋ยวยายม้วนให้ อร่อยโคตร เอามะละกอเยอะๆนะของโคตร
ครับ
โอ้ยเผ็ดจัดจ้านเลยโคตรเอ้ย ให้รู้อย่างนี้ทำกินตั้งนานแล้ว ตำทุกอย่างที่มีอยู่ที่บ้านเอาลองดูลูกลองดู อร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยไหม
โอ้ยอิ่มอ่ะ เออ เผ็ดใช้ได้นะเนี่ย
ว้า เสียดายจังโคตรหมดแล้วนะลูกนะ น่าจะตำมาอีกสักครกเอาไหมลูก
ได้ครับเดี๋ยวผมขูดมะละกอให้
ลองมือเลย
โอ้ย อุ้ย
เป็นอะไรอะลูก
โอ้ยปวดท้องอะครับยายงั้นเดี๋ยวผมไปเข้าน้ำก่อนนะครับ
อ้าว อ้าว โอ้ยกินแค่นี้ปวดท้องเหรอลูก เนี่ยยังเผ็ดไม่จัดจ้านเท่าไหร่นะเนี่ยยาว่า โอ้ยขูดมะละกอเองก็ได้ อุ้ย อุ้ย เฟิร์ส เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วยังอะลูก โอ้ยถึงคิวยายมั่งแล้วเนี่ยโอ้ยมะละกอพิสดารของฉันทำเรื่องแล้วแน่เลยโอ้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 ย